สวัสดีค่ะทุกคน ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาประดิษฐ์ของเล่น Zoetrope แบบง่ายๆกัน ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะ จะต้องเตรียมอะไรบ้างไปเริ่มกันเลย อุปกรณ์ที่เราจะมีให้ แผ่น Zoetrope 2 แผ่น แผ่นฟิล์มการ์ตูน ฐาน Zoetrope เหรียญยึดฐาน 2 ชิ้น ไม้ตะเกียบ และส่วนที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมมาก็คือ กาวน้ำ กรรไกรตัดกระดาษ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีกาวน้ำก็สามารถใช้เป็นกาวแท่งได้ เมื่อเรานำชิ้นส่วนออกมาจากถุงแล้ว เราก็จะต้องทำการแกะตรงนี้ออกมาก่อนที่จะเริ่มประดิษฐ์กันในขั้นตอนต่อไป ส่วนด้านขวาเป็นแผ่นฟิล์มเปล่า ที่เราจะให้เพื่อนๆได้ทดลองวาดการ์ตูนลงแผ่นฟิล์มเอง แล้วนำไปใส่ใน Zoetrope เล่นได้ด้วยนะ พอเราแกะส่วนที่ไม่ใช้ออกแล้ว เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กัน โดยขั้นตอนที่ 1 เราจะนำกาวน้ำมาทาบริเวณรอยต่อของ Zoetrope แผ่นที่ 1 เพื่อที่จะนำแผ่นที่ 2 มาเชื่อมติดเข้าด้วยกัน และรอให้กาวแห้งสนิท หลังจากที่กาวแห้งสนิทแล้ว เราจะทากาวน้ำที่รอยต่อของแผ่นที่ 2 แล้วนำมาประกบกันให้เป็นทรงกลม ขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนๆพับเดือยต่อสีดำเข้าด้านในของ Zoetrope เพื่อที่เราจะนำฐาน Zoetrope ใส่เข้าไปให้เป็นทรงกลมมากขึ้น ให้เพื่อนๆทากาวที่เดือยต่อสีดำ แล้วแปะติดกับฐาน Zoetrope เป็นการยึดกันระหว่าง Zoetrope กับฐาน Zoetrope และรอให้กาวแห้งสนิท หลังจากที่กาวแห้งสนิทแล้ว เราจะได้รูปทรง Zoetrope ประมาณแบบนี้ นำเหรียญชิ้นที่ 1 มาทากาวที่รูหรือกากบาท แล้วนำไม้ตะเกียบสอดไปในรูนั้นประมาณ 1 นิ้วนะ และรอให้กาวแห้งสนิทด้วย หลังจากที่กาวแห้งสนิทแล้ว เราจะนำไม้ตะเกียบสอดไปที่รูตรงกลางของ Zoetrope นำเหรียญชิ้นที่ 2 มาทากาวที่รูหรือกากบาท แล้วนำไปสอดที่ไม้ตะเกียบด้านในของ Zoetrope เป็นการยึดไม่ให้ Zoetrope เอียงหรือหลุดได้เวลาหมุน ขั้นตอนต่อมาเราจะมีแผ่นฟิล์มการ์ตูนทั้งหมด 4 เรื่อง ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกัน โดยเราจะสาธิตการตัดให้ 1 เรื่องนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆนำแผ่นฟิล์มการ์ตูนมาตัดเป็นเส้นแนวยาว 2 ท่อน นำแผ่นที่มีรอยต่อมาทากาว เพื่อที่จะนำแผ่นที่ 2 มาต่อกันให้เป็นแผ่นฟิล์มแบบยาว แผ่นฟิล์มของเราก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ พอเราได้แผ่นฟิล์มแล้ว เราก็นำแผ่นฟิล์มใส่เข้าไปด้านในของ Zoetrope โดยตัวการ์ตูนจะหันไปในทางเดียวกัน ไม่ต้องกลับหัวการ์ตูนนะ ส่วนวิธีการเล่น Zoetrope นั้นง่ายมาก เพียงแค่หมุนไปทางด้านขวาอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองผ่านช่อง เราก็จะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งสิ่งนี้เราจะเรียกกันว่าของเล่นภาพค้างติดตา จะเห็นได้ว่า Zoetrope นั้นทำได้ง่ายมาก สามารถทำได้เอง เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ